ครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอ CSS3 นะครับ ย้ายตำแหน่งให้กับวัตถุนะครับ ครับมาดูขั้นตอนแรกนะครับ เรามากำหนดรูปแบบ ของวัตถุนะครับ โดยที่กำหนดความกว้างให้เป็น หนึ่งร้อย พิกเซลนะครับ แล้วก็กำหนดความสูง เจ็ดสิบห้า พิกเซลครับ กำหนดสีของวัตถุนะครับ background color กำหนดเป็นสีชมพูครับ กำหนดลักษณะของเส้นขอบนะครับ ให้มีความหนา หนึ่ง พิกเซล แล้วก็กำหนด ให้เป็นสีดำครับ หลังจากที่กำหนดรูปแบบของวัตถุได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทำการย้ายตำแหน่งของวัตถุกันครับ โดยที่เราจะกำหนดวัตถุมาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือกำหนด div สองมาใช้ โดยคำสั่งที่เราจะใช้ในการย้ายตำแหน่ง ของวัตถุนะครับ ก็จะใช้ transform ให้วัตถุ ย้ายตำแหน่งไปทางด้านขวา สองร้อย พิกเซล แล้วก็ให้ลงมาด้านล่างอีก ห้าสิบ พิกเซล หลังจากที่กำหนดเสร็จแล้วก็ทำการปิด เท่านี้เราก็ สามารถย้ายตำแหน่งให้กับวัตถุได้แล้วนะครับ แต่ในกรณีนี้เป็นการย้ายวัตถุไปทางด้านขวา ถ้าเกิดว่าเราจะย้ายวัตถุไปไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็ให้ใส่ค่าตัวเลขเป็นลบนะครับ ใน CSS สาม นี้จะสามารถใช้ได้กับทุกเบราว์เซอร์นะครับ แต่จะมี ให้ใส่เงื่อนไขอยู่ ก็คือถ้าเป็น Internet Explorer จะให้ใส่ เอ็ม เอส แล้วก็ตามด้วยขีด transform นะครับ ในส่วนของ Firefox ต่อไปในส่วนของ Safari หรือ Chrome นะครับ แล้วก็ Opera ก็ O นะครับ ครับ เท่านี้เราก็จะ สามารถใช้ได้กับเบราว์เซอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็ทำการปิด แท็กทั้งหมด ต่อไปเราจะมาใส่ข้อความ ที่อยู่ภายในวัตถุนะครับ มาใส่ใน body เอาใส่ไว้ใน div นะครับ แล้วก็ปิด div ครับ ปิด body แล้วก็ปิด HTML นะครับ ครับนี่ก็เป็นการกำหนดการย้ายตำแหน่งของวัตถุนะครับ ต่อไปเราก็ทำการเซฟแล้วก็ preview ดูได้เลยครับ เซฟเป็น .html นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับการย้ายตำแหน่งให้กับวัตถุนะครับ โดยที่ค่าที่เรากำหนดไปเมื่อกี้นะครับ ให้วัตถุไปทางด้านขวา สองร้อย พิกเซลนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างอีก ห้าสิบ พิกเซลนะครับ วัตถุก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เรากำหนดไว้นะครับ